สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ครับ มาชมบ้านสวยสไตล์โมเดิร์นครับ 72 ตารางเมตร 2 ห้องนอน เดี๋ยวสิพาพี่น้องหอยเมืองนะครับเนาะ ติดถนนใหญ่เลยครับ สายสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมนะครับเนาะ โดนใจฮักพี่น้อง บ้านหลังนี้ ฮิตทุกอำเภอ หน้ากว้าง 9 เมตรครับผม ล็อกละ 3 เมตรนะครับเนาะ มี 3 ล็อกครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ พี่โป้ง
ครับครับ
ค่าช่องบ้านงามเนี่ย
บ้านก็สร้างบ่ทันแล้วครับ ยังหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อ นี่ครับระเบียงหน้าบ้านเพิ่นโอ้ย นี่ครับเหล็ก กันไว้
ครับ
อันนี้3 เมตรนะครับเนาะนี่3 เมตร
อันนี้
ช่องนี่ไหม
ประมาณ3 เมตรครับ ประมาณ
ช่องนี้ประมาณ3 เมตรครับ
ก็บ่ถึง3เต็มนะครับประมาณ2 เมตร 80 90เนี่ยนะครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวชมรอบๆบ้านก่อนนะครับเนาะ กระจกแล้วครับผม ติดบัวป่ะสิติดบัวป่ะครับนี่ ติดบัวปุ่นไหม
คิดว่าสิติดอยู่ครับ
ติดเหม็นงามอยู่ด้วยครับเนาะ
ครับ ครับครับติดอยู่ครับ มีเงินหมดนะครับหาเงินนะครับช่วงนี้ครับ
หาเงิน ออกแบบเองมาครับนี่
คิดเอาครับ
คือเอาเล่นมา
แม่นครับ
โอ้ยออกมาแบบมางามครับนะครับเนาะ ครับ ไม้ฝาเชอร่า สีเองนะครับเนี่ยเขาเอิ้น
เขาเอิ้นว่าสี สักทรายทองครับ
สัตว์ทรายทอง
ครับ
อ๋อ เอามาท่าเองมาครับนี่
บ่ครับมันเขาอบมาครับ
โอ้มันเป็นอันสำเร็จมาแล้วครับเนาะอ๋อ
สำเร็จมาครับครับ
ข้างบนนี่ก็เป็นแปรไม้เนาะครับเนาะ
ครับเป็นไม้ครับ
เป็นไม้
เป็นโครงสร้างเป็นไม้ครับหลัง
ห้องสั่งเป็นไม้หลังนี้
ครับ
ครับผม นี่ครับเป็นไม้ครับ มันมีหมวกค่าบ่อยไหมนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับผม
โอ้ด้านในมันคือหกนะครับ
บ่ไปยังครับบ่ไปยัง เขาเอาสดๆครับผมบ่ได้ปรุงแต่ง
ครับ นี่ครับตาบันไดก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ
บันไดโอ้ นี่ครับมัน บันไดของมันครับ
นี่ครับ บันไดบ่ทันแล้วอยู่ครับ
สร้างไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับครับเพราะว่าเฮ็ดไปนำเรื่อยๆครับ
สร้างไปเรื่อยๆตามงบ
ครับมีเงินก็ยังสร้างนะครับ
ครับผม ขี่รถผ่านมาเนี่ยโอ้สะดุดตาเลยซะเหลือเกินบ้านหลังนี่ ผม
กระเบื้องก็บ่ทันปูอยู่ครับ
ครับผม
อันนี้คือมานอน มื้อใด อยากอันนี้ก็นอนนะครับมื้อใดวันนี้ก็ กลับไปนอนบ้านหมดแล้วครับ
อ๋อครับผมเจ้าของนอนครับนี่
สองครับสองห้องนอน
ห้องนอนโอ้ขอชมห้องนอนนี่ห้องนอนแรกวะครับเนี่ย
เปิดบ่ออกครับเพราะว่าประตูมันเป็นไม้อัดครับ
อ๋อ
ใส่ยางเกิดครับ
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง นี่ครับบริเวณบ้านเพิ่นโอ้ ถือว่าโอเคนะครับเนาะนี่ห้องนอนที่สองนะครับเนาะ โอ้ห้องใหญ่นะครับนี่ ห้องใหญ่ห้องใหญ่ นี่ครับที่เพิ่นบอกว่า โครงสร้างเป็นไม้ครับผม
ครับ
นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็น ด้านหลังนี่ต่อให้ยังครับนี่
ต่อเฮ็ดครัวกับห้องน้ำครับ
เปิดครัว นี่ครับประตูบานเลื่อน นี่ครับ
เป็นเฮ็ดห้องน้ำครับทางนี้
นี่ครับมองนี้ครับ
ครับ
เป็นห้องน้ำเนาะถ้าจะเป็นห้องครัวนะครับเนาะ
แม่นครับ บ่ทันแล้วครับที่
<laughs> คุณยายเพิ่นก็ อยู่กับหลานนะครับเนาะ
ครับ
<laughs>
อยู่กับหลาน อันบ่มีหลานมีหลานแม่ยิงนี่แหละเอามาเป็นหมู่
ครับนี่ครับหน้าต่างเพิ่นครับ4 บานนะครับเนาะ เป็นบานเลื่อน เปิดโชว์นะครับผม โอ้ นี่ครับ เปิดได้
มุงลวด
นี่มุงลวดน้ำนะครับเนาะ บานเท่าไหร่ครับนี่บานเท่าไหร่ขอโทษครับบานเท่าไหร่
ผมก็
จักพัน
จำบ่ได้ครับจำบ่ได้
จำบ่ได้เห็นปะ
ประมาณ4,000กว่านี่คือเท่าใดนะครับ
โอ้ แพงนะ
เป็น
เป็น
ไอ้เขาเอิ้นว่าไอ้
อลูมิเนียมบ่
บ่ครับบ่ ไอ้ PVC
PVC
ไวนิล
อ๋อ
หน้าต่างไวนิลครับเอิ้น
ครับผม
เฮ็ดจาก PVC อย่างแข็งว่าซั่น เขาว่านะครับ
ครับผม นี่ครับเปิดออก2 บานนะครับเนาะ
ครับ ลองบอก
ฝ้านี่นะครับฝ้าสีเทศแบบไรครับนี่
ฝ้านี่ว่าสิเฮ็ดเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ
ฝ้าลมส่วนไฟโอ้ มันจะมีสไตล์เนาะครับเนาะ
ครับผสมผสานนะผสมผสาน
จะดูสวยงามเลยครับมีไฟซ่อนนี่ ครับผม ข้างหน้าก็มี นี่ครับ ขึ้นหน้าต่างบ่คือหยัง
เขาเอิ้นว่า
หน้าต่างบานเหย้าบ่
หมองโชว์แสงโชว์หยังไปเป็นเสียงเรื่องใด
อ๋อหม่องโชว์แสงครับ ครับผม ช่องแสงนะครับเนาะ
ช่องแสงช่องแสง
นี่ครับช่องแสง
ช่องแสง
นี่ครับ พาพี่น้องมาเมือง
ครับเป็นบานตายครับเปิดบ่ได้
ใกล้ๆชัดๆเปิดบ่ได้ <laughs> นี่ครับสวยงามครับผม
ครับ
ขับรถผ่านมาต้อง ดึงดูดให้คนมาเมืองนะครับเนาะ
บ่ทันติดไฟอยู่ครับนี่กำลังลงเสาสีสร้างมาเดินไฟ
อะไรครับ
มืออื่นนี่แหละครับ
ครับ
ไฟฟ้าเอาไฟฟ้าเข้า
โอ้ ครับผม อันนี้ก็อ้อมเสาบ่ครับนี่
แม่นครับก็อ้อมเสา
ที่ติดอันนี้เนอะ ติดบัวไหมครับ
ครับติดบัวครับหินทรายครับครับ
เห็นไส้แม่ครับสีงามเลยนะครับเนาะ
ครับครับ
นี่ครับใส่ไฟโชว์สักหน่อยนะครับเนาะวันนี้เนาะ
ครับก็สิใส่ไฟ
นี่ครับ
โชว์ทั้งสี่เสานั่นแหละครับ
อ๋อครับผม สีท่าสีใดนะครับนี่ คิดว่า
โอ้ผม คิดว่าท่านออกอยู่ครับ
คิดได้ออกนะครับเนาะ
ครับครับ
คันมีเงินนี่คิดออกเลยครับ
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
<laughs> งบก่อสร้างตอนนี้เมื่อไรวันไหนแล้วครับ
เดี๋ยวนี้มันผมไล่จากถมดินเลยเด้
ครับผม
เริ่มจากเอาดินเขาที่แรกเนี่ยนะครับเนาะ ตกไปประมาณ260,000เลยนะครับ
260,000นะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้อยู่260,000
ครับ
โอ้ถือว่าควบคุมราคาได้ดีเนาะครับเนาะ
เพราะว่าไม้มันแพงผมไปซื้อไม้เข้ามา
ซื้อใหม่ครับนี่ครับ เป็นโครงสร้างใหม่นะครับเนาะ
ครับ ค่าสร้างก็ตกไปประมาณ 50,000นี่แพงไหมครับตอนนี้
ค่าสร้างเยอะบาทครับนี่
ประมาณ 50,000ครับได้ตอนนี้
50,000
ครับเพราะว่าจ้างหลาย ขั้นตอนหลายช่วงนะครับ
อ๋อ
ครับ
ยกมุ้งก็
ยกมุ้งต่างหาก
ตั้งหาก
ครับ
ไอ้กอ
แล้วก็ได้เงินมาอีกก็จังไปต่ออีกพักหนึ่งนะครับอันนั้นต่อไปอีกพักหนึ่งนะครับ
อ๋อ ทำเทระสเต็ปนะครับเนาะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดเท่เดียว
ครับ
ข้างนอกเลยเฮ็ดนะครับนี่ข้างบนกันไหม
นะครับ
มองข้างนอกเลยครับเฮ็ดหยัง
โอ้ที่เป็นเสาเนี่ยบ่ครับ
ครับผม
ผมมาเฮ็ดหัวแบบสไตล์คาวบอย
โอ้สไตล์ครับไว
ครับผม แต่ว่าฝังเสาไว้แล้วก็กำลังให้เขาเลื่อยไม้อยู่ครับ
นี่ครับเสาเพิ่นครับ สไตล์คาวบอยมันเจ้าของเพิ่นบ้านเพิ่นว่า นี่ครับ ติด ถนนใหญ่ครับสายสัสขันกาฬสินธุ์ครับ ผู้ใดผ่านมากอะแวะเวียนมาเมืองกันได้ครับผม
อันนี้เชื่อมทางครับจะมองเชื่อมทาง
อ๋อ
เขากันขึ้น ครับ
นี่ครับด้านนอกครับวันนี้กับพาพี่น้องมาเมืองบ้านสวยสไตล์โมเดิร์นนะครับเนาะ2ห้องนอน72ตารางเมตร เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เมืองใหม่นะครับเนาะ เวลาเสร็จแล้ว ว่าบ้านเพิ่นสิออกมางามปานไหน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องต่อพงษ์ธีระพงษ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ